เรื่องของลิซ่าฮะ fever จริงๆคุณผู้ชมครับขยับอะไรเนี่ยคนพร้อมจะตามลิซ่าเลยนะฮะล่าสุดที่การท่องเที่ยวเชิญเธอมาเป็น
ค่ะ
ambassador นะฮะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยแล้วก็ถ่ายภาพออกมาเป็น
ค่ะ ทะเลบัวแดงที่อุดรธานีค่ะ
ทะเลบัวแดงที่อุดรธานีปรากฏว่าตอนนี้ฮะคนไปจองขอนั่งเรือเพื่อจะไปชมบัวนะฮะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้น4เท่า
ใช
นะครับ
่
หลังจากการท่องเที่ยวประเทศไทยโปรโมทลิซ่าอลิสามโนบาลถ่ายรูปสวยๆกับบรรยากาศของทะเลบัวแดงอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีในฐานะที่ลิซ่าครับเป็น Amazing Thailand Ambassador แค่3วันเท่านั้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4เลยนะครับมาจองคิวลงเรือครับ นักท่องเที่ยวแห่จองเรือไปทะเลบัวแดงครับ ยอดชมนะฮะทะเลบัวแดงพุ่งขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการล่องเรือบอกว่าจากเดิมเนี่ยแค่100กว่าเที่ยวตอนนี้พุ่งไป400เที่ยวต่อวันแล้วนะครับ
ค่ะคือทะเลบัวแดงเนี่ยที่อุดรธานีก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะคะแล้วจำได้ไหมว่าก่อนที่มีประชาชนจะไปเที่ยวกันเยอะๆพอทางททท.เขาออกภาพโปรโมทลิซ่าออกมาคนก็ไปตั้งคำถามว่านี่ AI ไหมเอา AI ทำหรือเปล่าจนเขาต้องออกมาชี้แจงว่านี่คือของจริงนี่คือลิซ่าไปถ่ายในสถานที่จริงๆคือความสวยงามจริงๆนะคะแล้วมันก็ได้ผลไงพี่ณรงค์เพราะว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยส่วนใหญ่อยู่แล้วอะค่ะนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวทะเลบัวแดงมักจะเป็นคนไทยแต่ว่ารอบนี้มีคนญี่ปุ่นมีคนจีนมีนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกไปเที่ยวทะเลบัวแดงกันเยอะมากขึ้น
ครับ ที่สำคัญเรือที่ลิซ่าเขานั่งเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพโปรโมทให้กับการท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่ามีโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนี่ย
ค่ะ ทำไมคะ
น้องแอนทำหรือยัง
ยังไม่ได้ทำอันนี้เขาททท.เขาเปิดให้ลงไปทำได้เขาเปิดให้ทำได้เลย
ไม่บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสลงไปที่อุดรไงขอเอาโลกออนไลน์โลกโซเชียลก่อนเนี่ยไปมุดน้ำไปดำหัวอยู่ทะเลบัวแดงกันหมดแล้วตอนนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้บรรดาร้านค้าผู้ประกอบการก็เอาตัวแมสคอตอะไรต่างๆเอาไปวางเอาไว้บนเรือลำนั้นเหมือนกันนะคะเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บ้านเดียมเป็นท่าเรือบ้านเดียมกุมภาวาปีที่อุดรธานีผู้ประกอบการบอกว่ามีคนมาต่อคิวรอตั้งแต่ตี 4นี่ตื่นแต่เช้ามืดเลยนะคะเพื่อที่จะไปชมความสวยงามเพราะอะไรเพราะเขารู้ไงเดี๋ยวคนต้องมาเยอะฉันอยากได้คิวแรกๆแล้วก็จะได้แบบถ่ายตอนที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีอย่างนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นค่ะถึงขนาดเหมารถทัวร์นั่งรถตู้มาก่อนใครเลยนะคะเพื่อจะมาชมความงามของทะเลบัวแดงในช่วงอาทิตย์โผล่ขึ้นขอบฟ้าแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างกลุ่มนี้ก็ทยอยมากันเรื่อยๆมาต่อคิวกันนะคะซึ่งประธานวิสาหกิจชุมชนเรือ
I immigrate about 8 years ago
ท่องเที่ยวทะเลบัวแดงคุณไพร ศิษฐ์สุขรมบอกว่า
to Thailand, immigrate.
นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่เลย
And I stay in Udon Thani. So
กระแสลิซ่าเนี่ยกระตุ้น
when you are in Udon Thani, you know about the lotus
พื้นที่เป็นอย่าง มากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากกว่าตอนปีใหม่ด้วย
Lake. So
ซ้ำนะคะ
every year.
ส่วนเรือท่องเที่ยวจาก100เที่ยวเพิ่มเป็น 4 เท่าเป็น 400 เที่ยว ยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยจะมีชาวญี่ปุ่นค่ะ มาล่องเรือชมทะเลบัวแดงกันเยอะเลยนะคะ ทางนี้กระแสของลิซ่าเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ มาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ทางททท.เขาจัดขึ้น แล้วก็ในพื้นที่จัดขึ้นก็คือไอศครีมรูปดอกบัวแดง อันนี้ใครไปก็ต้องลองไปชิมดูนะคะ แล้วก็มี e-postcard ด้วย ถ่ายรูปแล้วจะได้โปสการ์ดลักษณะคล้ายๆที่ลิซ่าไป จะแต่งตัวเหมือนลิซ่า จะอยู่บนเรือลำเดียวแบบที่ลิซ่าถ่าย แล้วเขาจะจัดคิวนะ พอไปถึงจุดตรงนี้แล้วอ่ะจัดคิวกันเพื่อไม่ให้แบบบดบังทัศนียภาพนะคะ